เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะตอนนี้ก็ได้เวลาสวดมนต์พิเศษ ถวาย รอยพุทธบาทพระเจ้า28พระองค์นะที่อยู่ด้านหลังนะที่เห็นแล้วก็ พระพุทธเจ้า28พระองค์ แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปฐพี มหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณ ซึ่ง เราได้รู้แล้วเนาะว่า ทั้งรอยพุทธบาท ทั้งพระพุทธเจ้า28พระองค์ ทั้งมหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชานั้น ไม่ได้ปรากฏง่ายๆเมื่อปรากฏขึ้นแล้วนะเราก็ดีใจ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ คนทั่วไปนะ จะรู้ได้ ก็ต้องนี่แหละ เหล่าเทวดาทั้งหลาย นะผู้ที่ รู้ ก็จะพยายาม มาที่ตรงนี้นะจะพาญาติมา พาผู้เกี่ยวข้องมา เขาก็พยายามแสวงหา ที่จะมาที่ตรงนี้ นะ พยายามแสวงหาที่จะมาเพราะว่า มหาเจดีย์ แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณนั้น แทนคุณแผ่นดิน โดยการสร้างเจดีย์14 องค์แล้วก็มหาเศวตฉัตร ของสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งกอบกู้ชาติบ้านเมืองถวายเป็นพุทธบูชา นะฉะนั้นเนี่ย โพสุวรรณ บางคนว่าเอ๊ะโพสุวรรณเนี่ย ทำไมจึงเป็นโพธรรมดาไม่มีเหมือนต้นโพ จริงโพสุวรรณเนี่ย มาจากคำว่าแม่โพศพ โพศพ ข้าว รวงทอง ส่วนสุวรรณก็คือมาจาก ทองแท่งหรือทอง เพราะต่อไปเนี่ย ทั้งสองนี้ จะสำคัญมาก คือข้าว แล้วก็ทองคำ ข้าวกับทองคำเนี่ย ในบ้านเราเนี่ย จะมีมากละ ทองคำก็วันนี้จะเห็นแล้วคุณค่าสูงมาก ทองคำนะ ราคาขึ้นปื๊ดๆเลยนะ ชื่อของมหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณเนี่ย มาจากชื่อ ของกุลธิดารวงทอง กับ กุลบุตรสุวรรณศิลา ตอนแรกเขามากันสองคนก่อน นะกุลบุตร สุวรรณศิลามาก่อนนะแท่งทอง หรือทองแท่งอะนะมาก่อน เป็นหินทองมาบอกว่าหลวงพ่อครับ ต่อไป ทองเนี่ยมันจะขึ้นราคานะหลวงพ่อ ตอนนั้นทอง อยู่แค่ 8,000 นะฮะปีที่สร้างตรงนี้ ปี 50 ประมาณนั้น สุวรรณศิลานะ แล้วน้องสาวของสุวรรณศิลาก็ คือ รวงทอง รวงทองก็คือ มาในรูปแบบของ กวนอิมอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เพื่อจะช่วยคนนะฉะนั้นรวงทองถือข้าว กับเปลือก แล้วประสงค์จะช่วยคนให้พ้นจากน้ำ ท่วมด้วยเนี่ยที่มาฉะนั้นเราจะเห็นว่า น้ำแรงมาก แล้วก็พระบัวเข็ม พระบัวเข็มก็มาจากสะดือทะเล แล้วจักรวาลก็ดูแลเนี่ยจักรวาลที่เป็นเหตุให้สวดธรรมจักร กับวัฒนสูตรถอยหลังเนี่ยจักรวาล นะคุณอุจักรวาล แล้วก็ พระ นะมีพระมาอีกก็คือบัวตะไคร่นะพระ ตะไคร่ อยู่วัดเจดีย์นะ ตะไคร่ ก็มาขอพระไตรก็เลย ให้พระไตร ยกให้ตะไคร่ไปตะไคร่ก็ไปบวช เป็นพระมงคลศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่สะดือทะเลเหมือนกับพระบัวเข็มไปดูที่สะดือทะเลกับพระบัวเข็ม นะ ก็สมหวังกันนะที่มากันนะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมานะพลังศักดิ์สิทธิ์ มาที่ตรงนี้เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์มานะฉะนั้นไม่ใช่คนทั่วไปที่จะมาถึงตรงนี้ เราก็ดูแลกันไปนะพวกเราช่วยกันดูแลกัน นะที่ อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลนะที่รู้จักตรงนี้ก็มาดูแลกันเอาได้เวลาสวดมนต์พิเศษแล้ว นะได้เวลาสวดมนต์พิเศษเนี่ยตั้งขันน้ำไว้ตั้งน้ำไว้เลยตรงนี้ เหมือนกับน้ำมนต์พระอานนท์นะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคมนการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวารังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานันตยพลังอรหันตานันเตเจนะรักขังบันตามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธรรมาธิฐามิสังฆาธิฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวลีจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานันตยังพลังอนันตานันเตเจระกังปันตาปิสัพพโส พุทธังอาทิฏฐามิธัมมาทิฏฐามิสังฆาทิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาคีตานังวารังคันทังสีวลีจมาเทรัง หังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกนันตยพลังอรหันตานันเตเจระกังบันตามิสัพพโสพุทธังอาทิฏฐามิธัมมาทิฏฐามิสังฆังอาทิฏฐามิ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมุสสานังพุทโธภควา ติ ติวากาพะโทพุนังสานุปวเทสาสัตถิรสามตัมสาริปุโรตานุอาตุวิกโลโตกาสุ โนปันสัมนราชชาวิโทพุทธัมมาสัมหังราวากาปโสปิติ อิราชาคาตาราสาติหังจโตโรตินังปิสัมระโลปุสพุทธโสมานาการิตาโทภสัมสัมวิสเตภะคะพุปันตุตัมวะคะวาโทโนอะมวาวิสุนุสานุติ เยสันตาสันตจิตาติสรณะสรณาเอตโลกันตเรวาภุมมาภุมมาจะเทวาคณะ คุณคณะกันหนัป คุณคณะกหานัปยาวตาสัพพกาลังเอเตอายันตุเทวาวรกันกมเย เมรุราเชวาสันโตสันโตสันโตสเหตุมุนิวะระวจนังสุตุมัคคังสมัคคัง สัพเพสุจักวาเลสุยัคคาเทวาจะพระมุโนยังอัมหิกตังปุญญังสัพพสัมปัตติสาสตัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมคาสะสเนรตาปมาตระตาหุนตุอารักขาสุวิเศษโต ศาสนัสสจโลกัสสะวุฒิภวตุสัพพทาศาสนังปิจโลกันจะเทวารักขันตุสัพพทาสติโนตุสุขีสัพเพปริวาเรหิอัตโน อานิคาสุมนาหุนตุสหสัพเพยาติปิ ยันจะตวาทัสสะวัสสานิกินตยิงสุสเทวกา จิรัสสังกินตยันตาปิเนวชานิงสุมังคลัง จักวาลสหัสเสสุทัสสสุเยนะตัตตกะ กาลังโกลาลังชาตังยาวะพรหมนิเวสนายังโลกันนาโทเทเสสิสัพปปาปานิวาสนัง สัพปปาปะนิ สัพปปาปะวินาสนัง ยังสุตวาสัพพทุเขหิมุจจัน ตาสัมปิยานารา เอวมาทิคุโนเปตังมังคาลันตัมภานามาหิ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยมาราธิเจตวันเนนาดวิธิกัสสะอารามเมอตโคจตราเทวตาภิกันตายรติยาภิกันตวนาเกวลตปัง เจตวนังโอภาสิตวาเยนะภควาเตนุปัสสังกมิอุปสังมิตวาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐาสี เอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังกาตยจปาสี พหูเทวามนุสาจะมังคลาเนจินตยุงกังกมานาโสตานังรุมังคลมุตตมัง อาเสวนาจะปาลานังบัณฑิตเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญจตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารังสังโฆอนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังกาลามุตตมัง ทานัญจะธัมมจริยาจยาตกานัญจะสังฆโหอนาวัจจานิกัมมานิเอตมังกลมุตตมังอาราติวิราติปาปามัจจปานาจะสัญญโมปมาโตจะธัมเมตุเอตมังกลมุตตมังคารโวจะนิวาโต จะสันตุสีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังกลุตมังคันติจะโสวจสตาจะสมนานะจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจจาเอตมังกลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาเอตมังกลมุตตมัง พุทธัสโลกธรรมเมกิตังยัตนากัมปติยโสกังวิรชังเขมังเอตมังกลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพัตตมกราชิตาสัพพัตตสุติงกัจจันติตันเตสังมังกลมุตตมันติ ราชโตวาโจระโตวามานุสโตวามนุสโตวาปิโตวาอุตตโตวาปิสาจโตวาคาตโตวากันตโตวานาคัตโตวาจนปัตโรกโตวาสัทธัมมโตวาสันทิติโตวา อาสปุริสโตวาจันทหัตถิอัสสมิกโขนะกุกุราหิวิจิกามานิสัพพติปิอัจจตารัจสุกระมหิสะยะการกาสาดีนานาปยโตวานานาโรกโตวานานาอุปัตตวโตวาอารักขังคันหันตุ ปานิทานาโตปัตตายตถาคาตัสสะตัสสะปารมิโยตัสสะอุปารมิโยตัสสะปารมัตถปารมิโยปัญจมาปริจจาเกติโสจริยาปัจจุมภเว ข้าภาวังกันติจาติงาภินิกปนังปทานจริยังโพธิบัลลังเก มารวิจยังสัพพทิสยานักเวตังนวโลกุตรธรรมเมติ สัพเพปิเวพุทธกุเตวัชิตวาเวสาลิยาสิสุภาการันตเรสุ ยามารติงปริตังกรนตวายสมานันตเตโรวิยาการุญยจิตังอุปัสสเปตวา โพธิสตสหัสเสสุจักวาเลสุเทวตายัสสานัมปติกันนันทิยัญจาเวสาลิยมปุเร โลคามนุสสะทุกขิกะสัมภูตันติวิตัมปยังทิปมันตรตาเปสิปาริตันตัมปานามาหิ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิอันตลิกิสัพเพวภูตาสุมนาปวัตตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมัยภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรตามานุปิยาปัจจายทิวาจรโตจารติเกปนิตัสมัยนิรัตตาปมัตตา ยังกินชีวิตตังหิตวารังวาสเกตุวารังรัตนปณิตังมโนสมาธิสากเตไตตังพิเตรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยตัจจกาสกยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสวัติกิจิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปาริวันนังอิสุกิสมาธิมานันตริกันจมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจิติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาตัสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุกานิโหติเตทักขินยาสุตตัสสาวกาเอเตสุทินานิภปลานิอิธรรมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาตันเหรณิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิกยหะรัฐามุตานิพุติบุญจมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยาทินดาคิโลปัทวิสิโตสิยาจตุปาเตเปียสัมปกัมปโยตตุมังสัพพิสังวตามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสติธรรมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตติตานิกินจาปิเตโหนติปุสมัตตานะเตปปังอัตมาติยันติอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัจทัสนะสัมปทายตยสุธรรมาใจตาภวันติสัพกายทิฏฐิวิจิกิจิตันจะศีลปตังวาปิยตติสุขิจตัวปายหิจวิมุตโตชะจาปิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปตังกายเยนวาจายะอุตเจตสาวาภโพโสตัจจติจตายะอภปตาทิฏฐปทัสสวุตาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วันนปะคุมเพยถาพุทธเกกิมานามาเสปะวัตมิงกิเมรทุมังธรรมวรังอเทติยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราโรนุตโรธรรมวรังอเทติยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัตมิงเตขีนปิชาอาวิรุณิชันตานิพพันติทีรายตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวัตนิเขตถาคตังเทวมุสภูติตังพุทธังนามัสสามาสุวัติโหตุยานิตภูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวัตนิเข ตถาคตังเทวมุสภูติตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหตุยานิตภูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวัตนิเขตถาคตังเทวมุสภูติตังสังฆังนามัสสามาสุวัติโหตุ อุณนเกอุตกังหุถังยถานินังปวัตติ เอวเมไวโตทินังเปตนังกัปปติ ยะถาวริมหาปูราปาริปุริสาคารังเอวเมไวโตทินังเปตนังกัปปติ ฝนตกลงบนที่ดอนน้ำก็จะไหลไปในที่ลุ่มฉันใดทานที่บุญในแล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห่วงน้ำเต็มยังสะกอนในเต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่บุญในแล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โสลาสมังคลันเจวนวโลกุตระตัมมาจตโรจมหาสีปาปัญจพุทธามามุนี เตปิตกาตัมมกตาจกามัมจราเทวาปัญจตสะปเวสจังทัสมังศีลเมวจเตระสัจจุตังคานิปาติหัสสะวะสะเอกเมรุสุราสดเวจโนสุโยตถาสัตตสัมพุทธกาเจวสุตสัจจวัติจเอการสปิตุราชาสัพเพเทวามังปาลสัพพะเอเตมกลเตเจนะสัพพะโสติภวันตุเม อิติปิโสวิเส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 พุทธนาเมเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธปิติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตันหังกโรมหาวีโร เมตังกโรมหายโสสรนังกโรโลกโตทีปังกโรจุติตโรโกตันโยจนะปาโมโกมังกโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตราติวัตโนโสภิโตคุณสัพพโนอโนมาตสียุตโมปัตุโมโลกปัจโจโตนาราโตวาราสารถีปตุตโรตัตตสารโรสุเมโตอปาติปุกโล สุชาโตสัพพโลกโคปิยตสีนราสโวตตสีการุโกตัมมาตสีสโมนุโตสิตโตสโมโลเกติโสจวตังวโรพุทโธจุรโตพุทโธวิสิยานุปโมสิทธิสปโตสัตตาเวสภูติกายโกกาภูสัตโตสัตตวาโหโกนากัมมโนรณโถกัสโปติสัมปโนโคตโมสัมยปุกโวเตสังศิรสาปาเตวันตามิปิทุตเมวาจสาภสาเจวัตตาเมเตตังเกสยาสเนตาเนกัมมเนจาปิสัพพทา ตานังกราเมตังกราสรนังกราติปังกราโกตัญญามังคลังสุมนาเรวตาโลวิตาโนวัตสีสุมานาราตาปทุตระสุเมตังสุชาตาปิยตัสสีอัตตัสสีธัมมตัสสีสิตาปิจาปุจจาวิปัสสีสิกิเวสภูกากุสโกนากำนักกัจปาโกตเมนามามิหัง โอปตวีกงกาภุมมาเทวานามามิหังนมัสการว่าพุทธคุณของพุทธเจ้าไปปรงและคุณของแม่พระธรณี จงมาโรงการเป็นตบะเป็นพระพุทธเจ้าข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติเสริมข้าพเจ้ามีใจชนะเป็นผู้ในการทุกเมื่อเธอ มาอาโอตริวิสิงเฮสถาวิปาตุสัตนาเกอาปมัจจุปปัญจเพจลุงกันเจวะ นามาปะทาจตุเทวาอิสวาสุสุสวายสวัฏราชาติมาสังคุปัญจอิตรานเมวจามีเอกยคาสังวิสุโลปุสัมภานวะเทวาสาสสีปัญจประมาสัมปติพุทโธดเวราชาเสมุสวะเสตาเสอตรันตานโมพุทธยปัญจพุทธานามามิหัง บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติและปัจจุบันในชาตินี้ ขอยกถวายพุทธเจ้า28องค์เป็นพุทธบูชาบุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้า28องค์เป็นพุทธบูชาดังนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมี อานิสงส์มาก ขอพลังแห่งบุญกุศลที่อาสภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตตวิญญาณนี้ดวงใจดวงนี้ให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญ อยู่อย่างมีความสุขรักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอแม่พระธรณี พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าเกคุพญายมราชท้าวเวสสุวรรณ โยมพ่อโยมแม่ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่ช่วยเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ญาติทั้งหลายในทุกวงตระกูลขอให้ทุกท่านนะมาโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้กันทุกๆคนนะขอให้ พ้นจากทุกข์มีความสุขกันทุกๆคน นะโมพระมจักรวาลตเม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  โอมณีปัตุหุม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 พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร ก็จะพยายามนะ ทำไปทุกๆวันนะ ทำไปทุกๆวัน เพื่อ คนนะหรือดวงจิตดวงวิญญาณที่ จะมาที่นี่นะจะได้เห็นได้พบได้เจอ ก็จะมานะก็เมื่อสวดมนต์ไป ทุกๆวันนะ ก็ไปสู่บ้านสู่เรือนใคร นะได้ยินได้ฟังก็จะได้ มาโมทนาบุญกัน ที่นี่ นะที่นี่ที่นี่ นะโมทนาสาธุทุกท่านนะ เนี่ยเพราะว่าการได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ถือว่าเป็นบุญและเนี่ยรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์นะที่เห็นข้างหลัง นะ รอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์